สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมบุญหลงเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวมีไฮไลท์เด็ดๆมาฝาก อินทร vs ประชาชื่นนะครับ วันนี้ 2-2 เขาขอมัดมา 2-2 นะครับ เดี๋ยวผมไปดูไฮไลท์กันเลย โจโจ
ฮัลโหลมัด1-1ได้เปล่า
ขอ ขอเล่นไม้
อะ
อันนี้คือเขาขอมัดเขาขอมัด
หนึ่งได้เปล่า
อะดีหนึ่งหนึ่งตูนตูนโชว์ตูนไปเลยอะ
อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งต่อยนะอย่าเพิ่งต่อยเลยพร้อมกันมา
กูอีกแล้วเหรอไม่เอา
เดี๋ยวให้ตูนให้ตูนให้ตูนไปเลย
ไอ้ตัวอีกแล้วเหรอ
เรื่องผมไม่เต็มมาดี
เกี่ยวเหรอเรามาพูดกันเรื่องไม่เต็มอ่ะ
เก้าแปดเก้าแปดเก้าแปดเลข98
โอ้โห
อ่ะได้ก็ได้อ่า
ไปตูนโชว์
ขับมาต้องผม
เดี๋ยวถ้ามึงไม่ไหวเดี๋ยวกูจบให้
ส่งคนต่อยไม่เป็นไปเลยนะ
เออมึงกลัวอะไรวะฝีมือเรานำ
ตูน
ให้รู้ซะบ้างเด็กอินอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเปิดก่อนเลย
สามหมัดแล้วสี่หมัด ห้าหมัดหกหมัด
เดี๋ยวดูผม
จริงเดี๋ยวผมจัดเอง
น้องผมมันชอบวิ่งให้โดน
ไม่ต้องถึงมือพี่หรอก
เฮ้ยตูนตูนมาแล้วตูนมาแล้วตูนมาแล้ว
นี่เด้งด้วยเด้งด้วย
ไอตูนมันรีบกดเลยมันหนึ่งผักอะ
เราก็คู่ต่อไปไปเลยนะ อะนะ ลงเลย
คู่ต่อไปให้น้องผมจัดการ โอ้โหแพ้เลย เดี๋ยวกูจบเองเดี๋ยวกูจบเองเดี๋ยวกูจบเองทำไมโอ้โหเด้งด้วย มาดีกูเด้งหนึ่งเต็มๆนะ มาดีมาดีโอ้โหทีบ อ๋อกดแต่ไม่ติด ไป มา อันนี้นะครับขอ2-2นะครับมา 2-2มา อินทระกับประชาชื่น 2-2 ลุยเลยน้องชาย มาดิแค้นเหรอแค้นเหรอ แค้นเหรอพี่ชายแค้นเหรอ แค้นเหรอแค้นเหรอแค้นเหรอโดนดิยาว
พี่ต้องกดไลค์ใหม่ปะไม่ต้องแล้ว
อุ้ยอุ้ย ย้ำย้ำย้ำ ย้ำมาดิมาดิมาดิหลุดเหรอ เฮียหลุดเออ มาดิมาดิมาดิไหวปะมึงไหวปะ ชื่นไหวปะ โอ้ย โอ้ย กดก็แต่ไม่ติดโอ้โหโดนยาวกู มาดิมาดิ ก็แต่งไม่ติดคลาสสิกไปเลยทีครับ มา มาชื่นมา มึงมาดิมึงไหวปะ มาดิมึงไหวปะมึงไหวปะมึงไหวปะไม่ต้องยุไม่ต้องช่วยน้อง นี่ เป็นไงล่ะ 2-2 ตึงจัด ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบุญหลงให้ด้วยนะครับ แล้วผมจะมีไฮไลท์ตัด
เก้า
เพียบเลย ฝากติดตามมาด้วยนะครับ มาเล่นด้วยกันได้นะครับเซิร์ฟอาชีวะ 90 นะครับ
พี่หลงอุ้มเขาไหม
เดี๋ยวผมจะเอา
อุ้มเขาก่อนไหม
ดิสมา แปะไว้ให้ที่ ใต้ลิงก์นะใต้คอมเมนต์นะครับ ไปอุ้มเขาไปส่ง